สวัสดีค่ะ
ที เอ็ม บี ธนชาตยินดีให้บริการค่ะวันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
พอดีพี่ต้องการเปิดบัญชีอะค่ะ
เปิดบัญชีใช่ไหมคะเดี๋ยวสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนิดนึงนะคะของลูกค้ามีบัญชีของธนชาตหรือว่าเป็นของ
ใช่ ค่ะ
ที เอ็ม บี ไหมคะ
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ๋อเบื้องต้นอยากเปิดบัญชีไว้ทำอะไรอะคะพี่
จะเอาไว้โอนผ่านแอปอะค่ะ
ชำระ
ค่างวดจ้ะ
ค่างวดรถของธนชาตใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะปกติใช้ของแบงก์อื่นแล้วมันโอนไม่ได้
อ๋อชำระไม่ได้ใช่ไหมคะปกติก่อนหน้านี้พี่มาชำระเองหน้าเคาน์เตอร์หรือว่าชำระตามเซเว่นนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จ่ายหน้าเคาน์เตอร์บ้างบางทีไม่สะดวกก็ตามเซเว่นเคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะ
อืมโอเคก็คือเบื้องต้นก็คือไม่สะดวกเข้ามาชำระที่ธนาคารเนาะอยากชำระผ่านแอปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นเนาะหนูขอ บัญชีตอนนี้ของเราก็คือจะเปิดบัญชีเป็นของธนาคาร ที เอ็ม บี นะคะ
จ้ะแต่เอ
ก็คือ
ทีเอ็มไม่เอานะจ้ะ
อ๋อเอาใช้แค่แอปโอเคค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นหนูขออนุญาตแนะนำ
จ้ะแค่โอนผ่านแอปจ้ะ
ตัวบัญชีของ ที เอ็ม บี นะคะเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัญชีนะคะของเราตอนนี้ก็คือจะเปิดบัญชีเป็นของเอ่อธนาคาร ที เอ็ม บี นะคะพี่ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวบัญชีตัวแรกค่ะจะคือก็คือเป็นบัญชีประเภท
ค่ะ
All Free นะคะ
ค่ะ
ก็คือสิทธิประโยชน์นะคะก็คือคล้ายๆกับบัญชีฟรีวไลท์ของธนาชาตินะคะก็คือกดฟรีโอนฟรีทุกตู้ทุกธนาคารทั่วประเทศนะคะไม่เสียค่าธรรมเนียมเวลาเราแต่กรณีที่เราทำบัตร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม อะค่ะพี่ปกติของแบงก์อื่นมันจะเสียค่าธรรมเนียมเนาะเวลาไปกดต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ของเราก็คือกดฟรีโอนฟรีทุกตู้ทุกธนาคารทั่วประเทศนะคะแล้วก็
ค่ะแต่แต่เวลาโอนแล้วจำเป็นไหมต้องทหารไทยหรือว่าแบงก์ไหนก็ได้โอนฟรี
ไม่จำเป็นค่ะพี่ค่ะก็คือสามารถโอนไปแบงก์อื่นก็ได้ผ่านแอปอะค่ะแต่ว่ากรณีที่หนูแจ้งก็คือเอ่อกดเงินผ่านบัตร
อ๋อค่ะ
เอ ที เอ็ม
ค่ะ
ค่ะโอเคแล้วก็รูดใช้จ่ายต่างประเทศนะคะก็คือจะไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็อันนี้อะค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าทำมันจะมีเป็นตัวเหมือนประกันประกันอุบัติเหตุให้ด้วยค่ะลูกค้าก็คือ เอ่อประกันอุบัติเหตุ ยี่สิบ เท่าของเงินฝากสูงสุดสามล้านบาทนะคะเพียงลูกค้ามีเงินในบัญชีคงเหลือในบัญชีอะค่ะก็คือ ห้าพัน บาทขึ้นไป ค่ะแค่นี้ก็ลูกค้าก็จะได้รับเป็นสิทธิ์เหมือนสิทธิคุ้มครองประกันอุบัติเหตุ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกบัญชีหนึ่งนะคะก็คืออันนี้จะเป็นบัญชีเพื่อออมนะคะบัญชี no fix เนาะอันนี้จะได้ดอกเบี้ยสูงค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือลูกค้าจะได้รับดอกเบี้ยตั้งแต่บาทแรกเลย ค่ะแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีเหมือนกันนะคะแล้วก็ เอ่อของเราอะค่ะก็คือสามารถเหมือนบางทีลูกค้าลืมเอาบัตร เอ ที เอ็ม มาค่ะแต่ว่ามีแอปของที
ค่ะ อืม
เอ็ม บี Touch อะค่ะลูกค้าก็คือสามารถกดเงินผ่านแอปพลิเคชันผ่านหน้าตู้ได้เลย
อืม
ก็คือแบบกดเงินแบบไม่ใช้บัตรใช่ค่ะโอเค
สะดวก ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ของพี่สนใจเป็นประเภทไหนดีคะ
เป็นออฟรีก็ได้ไอตัวที่ว่าแถมประกันนะคะแล้วก็กดหน้าตู้ได้เนาะ
อ๋อ อ๋อก็คือไม่เน้นออมใช่ไหมคะ
ถ้าทำแอป จ้ะ
อ๋อโอเค ออฟรีตัวนี้
เพราะว่า จะเอาไว้หักแค่ค่างวดเผื่อโอนผ่านแอป
อ๋อโอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นหนูขอแจ้งสี่สิทธิขั้นพื้นฐานที่ลูกค้าจะได้รับนะคะสี่สิทธิข้อแรกก็คือลูกค้ามีสิทธิ์ได้รับข้อมูลข่าวสารถูกต้องครบถ้วนนะคะสิทธิข้อที่สองก็คือลูกค้าสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้อย่างอิสระส่วนสิทธิข้อที่สามก็คือลูกค้าค่ะมีสิทธิ์ร้องเรียนได้เมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะแล้วก็ข้อสี่ก็คือลูกค้ามีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยกรณีที่เกิดความเสียหาย
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอเค หนูขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัญชีที่ลูกค้าเลือกเนาะ อันนี้จะเป็นของลูกค้าเลือกจะเป็นบัญชีออฟรีนะคะ
ค่ะ
ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมครั้งแรกเข้าตอนเปิดก็คือเปิดสามารถเปิดยอดเป็นศูนย์ได้
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าบัญชีตัวนี้ค่ะก็คือไม่มีดอกเบี้ยนะคะ
จ้ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยอาจจะเปลี่ยนตามประกาศของธนาคารลูกค้าสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ที เอ็ม บี Bank ได้
ค่ะ
ค่ะ ก่อน ค่ะแล้วก็เงื่อนไขก็คือลูกค้าลูกค้าหนึ่งรายอะค่ะสามารถมีบัญชีออฟฟิศได้ทั้งหมดสี่ประเภทนะคะพี่ แล้วก็ หนึ่งบัญชีอะค่ะสามารถเปิดบัตรรวมกันได้ไม่เกินห้าบาทต่อบัญชีอะค่ะ
ค่ะ
สำหรับบุคคลธรรมดาค่ะพี่ไม่สามารถเปิดในนามเหมือนสมมติว่าร่วมและหรือได้ค่ะต้องเป็นชื่อบุคคลนั้นๆเท่านั้นเนาะโอเค ส่วนการถอนเงินสดโดยเจ้าของบัญชีอะค่ะสมมติว่าพี่ต้องการถอนเงินสดหน้าเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถถอนได้เลยทุกที่ ที เอ็ม บี ธนชาตทุกสาขาได้ทั่วประเทศเลยเพียงถือสมุดบัญชีมาด้วยเนาะ
ค่ะ
กรณีที่เหมือนมอบฉันทะอะค่ะพี่อันนี้พี่ก็สามารถไปไปทำรายการได้ทุกสาขาเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องว่าไม่จำเป็นว่าต้องไปทำรายการที่สาขาที่เราเปิดบัญชีเท่านั้น ค่ะ ส่วนเงื่อนไขสิทธิประโยชน์อะค่ะพี่ก็คือทำธุรกรรมฟรีโอนฟรี
อืม
ทุกตู้
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยค่ะไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ เหมือนแล้วก็มันจะมีเหมือนเวลาเราชำระค่าบริการอะไรเงี้ยค่ะพี่ถ้าเกิดว่าชำระผ่านแอปของทัดนะคะก็คือจะฟรีค่าธรรมเนียม
ค่ะ จ้ะ
ให้ด้วยใช่ค่ะพี่แล้วก็เหมือนสมมุติว่าพี่จะต้องการจ่ายงวดรถของธนาชาติใช่ไหมคะอันนี้ก็ฟรีค่าธรรมเนียมเหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ
ใช่ ปกติค่าธรรมเนียมแรกเข้าอะค่ะพี่มันจะอยู่ที่ถ้าเกิดว่าพี่ทำบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยเนาะ ค่าธรรมเนียมเปิดบัญชีครั้งแรกมันจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีมันจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าปีแรกของเราก็คือจะเวฟฟรีค่าธรรมเนียมให้
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กรณี กรณีที่พี่ไม่เคลื่อนไหวบัญชีอะค่ะหนึ่งปีเป็นต้นไป
จ้ะ
แล้วเงินในบัญชีอะค่ะต่ำกว่า สองพัน บาทอันนี้ของเราจะเรียกเก็บค่ารักษาบัญชีเดือนละห้าสิบบาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนสมมติว่ามันหักไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเงินในบัญชีมันจะหมดนะคะเหมือนสมมุติว่า ยอดของเงินในบัญชีของลูกค้าเป็นศูนย์ครบสามร้อยเก้าสิบห้าวันนะคะก็คือธนาคารจะทำการปิดบัญชีให้ลูกค้าเลยโดยอัตโนมัติก็คือบัญชีของพี่ก็คือจะปิดไปเลย
อืม ถ้าเงินเหลือไม่ถึงสองพัน
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มันจะหักครั้งละห้าสิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาทจนยอดเหลือศูนย์นะคะครบสามร้อยเก้าสิบห้าวันบัญชีมันจะปิดไปเลยโดยอัตโนมัติใช่ค่ะ
จ้ะ อืม ตัวนี้มีเสียภาษีไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะพี่ใช่
จ้ะ
สมมุติว่าเอ่อของลูกค้าไม่ได้เคลื่อนไหวบัญชีเนาะแล้วทีนี้ต้องการใช้บัญชีอะค่ะพี่พี่สามารถมาปลดล็อกบัญชีได้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะแต่ว่าพี่ต้องเป็นคนมาทำธุรกรรมเองเท่านั้นจะฝากคนอื่นมาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
สมมุติว่าเหมือนติดบัญชีไม่เคลื่อนไหวอยู่ต้องการใช้ต่ออะไรเงี้ยค่ะโอเค
ค่ะ
ส่วนสมมุติว่าเราไปใช้สมมติว่าทำ เอ ที เอ็ม เนาะแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศอะไรค่ะพี่ อันนี้ค่ะก็คือของเราจะมีค่าธรรมเนียมถอนเงินจากเครื่อง เอ ที เอ็ม มาค่ะในต่างประเทศเจ็ดสิบห้าบาทต่อรายการ
อืม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าบัญชีตัวนี้เนาะมันจะพ่วงกับประกันอุบัติเหตุด้วยค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นหนูขออนุญาต แนะนำนะคะเลขที่ใบอนุญาตเนาะของเราจะรับประกันโดยบริษัทธนชาตประกันภัยนะคะ
ค่ะ
เลขที่ใบอนุญาตประกันวินาศภัยนะคะของหนูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะชื่อนางสาวดารินกิ่งแก้วเนาะโอเค
ค่ะ
กรณีคุ้มครองค่ะพี่เหมือนที่หนูแจ้งไปเบื้องต้นก็คือสมมติว่าของพี่มีเงินในบัญชีคงเหลือเนาะห้าพันบาทนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือสมมติว่าพี่มีเหตุอะไรเงี้ยค่ะก็คือของเราจะมีประกันประกันอุบัติเหตุให้ฟรีโดยที่พี่ไม่ต้องทำประกันเลยแค่มีเงินคงเหลือในบัญชีห้าพันบาท
อืม ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่ากรณีที่เราคุ้มครองก็คือมันไม่รวมถึงการถูกฆาตกรรมหรือว่าทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้นะคะพี่กรณีที่จะได้รับกรณีแค่แบบเหมือนเราแบบ มีอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อ
เอ่อ
แล้วค่ารักษาพยาบาลนี่ยังไงหมายถึงว่าเรา
คุ้ม เอ่อค่ารักษาพยาบาลก็คือสมมติใช่ค่ะสมมุติว่าพี่เอ่อเจ็บป่วยหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าโรงพยาบาลหรือว่า เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือมันจะมีค่ารักษาพยาบาลให้สามสิบบาทนะคะต่อครั้งเอ้ย โทษทีค่ะสามพันบาทต่อครั้ง
อืม
ใช่ค่ะพี่
เข้าโรงพยาบาลเอามาเบิกหรือว่าเข้าโรงพยาบาลโดยไม่ต้องสำรองจ่าย
อันนี้ เอ่อต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็มาเบิกทีหลังค่ะพี่ก็คือเราต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนเนาะแล้วก็เอาใบเสร็จจากโรงพยาบาลนะคะมาขอเบิกอีกรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะ จ้ะ จ้ะ
ใช่ แล้วก็กรณีที่เหมือนอันนี้ค่ะมันจะมีวงเงินคุ้มครองสูงสุดอยู่ที่สามล้านบาทต่อปีอะค่ะพี่
อืม
กรณีที่เราเอ่อเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนที่หนูแจ้งไปเนาะมันไม่รวมถึงการฆาตกรรมหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายกรณีนี้ก็คือเราจะไม่รวม
อืม ก็คือเราฝากเท่าไหร่ก็ได้สูงสุดแค่ยี่สิบเท่าไม่เกินสามล้าน
ใช่ใช่ค่ะพี่
จ้ะ อ่า
หลังจากสมมุติว่าพี่เกิดอุบัติเหตุเนาะหลังจากที่สำรองจ่ายไปแล้วอะค่ะก็นำใบเสร็จมาเบิก กับบริษัทอะค่ะประมาณสิบห้าวันจ้ะ จะได้รับเงินคืน
ค่ะ
ค่าค่าที่เราเสียค่าใช้จ่ายไป
ค่ะ
ใช่ เอ่อ ถ้าลูกค้าค่ะมีข้อสงสัยร้องเรียนนะคะ ก็คือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ call center นะคะของ ที เอ็ม บี หนึ่งห้าห้าแปด แล้วก็เว็บไซต์ของ ที เอ็ม บี นะคะ ที เอ็มบีแบงก์
ค่ะ
ดอท คอม หรือว่าจะติดต่อที่ธนชาตประกันภัยเบอร์ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าจะเป็นมาติดต่อที่เคาน์เตอร์อะค่ะพี่ที่ธนชาตหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ที เอ็ม บี ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย
อ๋อได้ค่ะ
โอเควันนี้ของพี่สะดวกเปิดไปเลยไหมคะ
เปิดไปเลยแต่ไม่ทำ เอ ที เอ็ม นะคะ
โอเคของพี่เดี๋ยวโหลดแอปทัชไว้รอหนูเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะได้
เดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนนะคะ
จ้ะ
อันนี้เหมือนอันนี้จะเป็นเหมือน checklist นะคะพี่ว่าลูกค้าค่ะได้รับข้อมูลครบถ้วนไหมเมื่อกี้หนูแนะนำตัวเนาะ
จ้ะ
เลขที่ใบอนุญาตนะคะทำความรู้จักลูกค้า
ค่ะ
สอบถามข้อมูลเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวรบกวนพี่เปิดแมสให้หนูแป๊บหนึ่งค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะหนูแจ้งสี่สิทธิขั้นพื้นฐานเรียบร้อยเนาะพี่รับทราบนะคะโอเคเปรียบเทียบกันแตกต่างหนูอธิบายรายละเอียดในหัวข้อ
ค่ะ
sell sheet ครบถ้วนเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นหนูขอสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนิดหนึ่งนะคะตอนนี้คุณพี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
สามหมื่นค่ะ
โอเคเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ
โอเคค่ะอันนี้จะเป็นเอ่อเปิดเผยข้อมูลสูงสุด พี ดี พี เอ นะคะกรณีที่ธนาทางธนาคารหรือว่าบริษัทในเครือค่ะ
ค่ะ
จะนำข้อมูลของลูกค้าไปวิเคราะห์ค่ะศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับที่เหมาะสมกับลูกค้าค่ะเพื่อที่จะนำเสนอลูกค้าค่ะลูกค้ามีสิทธิ์ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้เดี๋ยวรบกวนพี่ติ๊กเนาะแล้วก็ลงชื่อให้หนูด้วยนะคะ
จ้ะ ไม่ยินยอมค่ะ
ได้ค่ะโอเคส่วนอันนี้จะเป็นใบเปิดเผยข้อมูลทางการตลาดนะคะกรณีที่ธนาทางธนชาตหรือว่า ที เอ็ม บี หรือว่าบริษัทในเครือค่ะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอยากนำเสนอลูกค้าเนาะเดี๋ยวลูกค้าสามารถติ๊กยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ขอบคุณค่ะอันนี้หนูได้แจ้งเดี๋ยวอันนี้หนูรบกวนลูกค้าลงนามให้หนูนิดนึงเนาะในช่องนี้นะคะ ของพี่ที่เปิดไปวันนี้ก็เป็นตัว All Free ไม่ทำบัตร เอ ที เอ็ม เนาะ
จ้ะ
โอเค
สมัครแอปด้วยนะคะ
ได้ค่ะของพี่โหลดแอปไว้เรียบร้อยหรือยังคะ
ค่ะเรียบร้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะขอไลน์หน่อยค่ะเนี่ยสต็อปไว้
รบกวนคุณทรงทรัพย์ถอดหน้ากากอีกสักครู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คุณทรงทรัพย์เปิดบัญชีอะไรคะ
จะไว้โอนผ่านแอปอะค่ะจ่ายค่างวดรถ
อ๋อเป็นบัญชีชื่อบัญชีอะไรคะ
ของธนาคาร
น้องแจ้งชื่อบัญชีไหม
ค่ะเป็นออฟรีค่ะแต่ไม่ได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม จ้ะ
โอเค
เพื่อใช้
ลูกค้าทราบรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ละเอียด
ค่ะครบถ้วน
ชัดเจนดีนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
โอเคอันนี้จะเป็นใบคำขอเปิดบัญชีนะคะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงนามให้หนูนิดนึงจ้ะช่องนี้ค่ะวันนี้สะดวกฝากเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่ดีคะพี่
เดี๋ยวพี่โอนผ่านแอปมาเนาะจากแบงก์อื่น
อ๋อก็คือวันนี้เปิดยอดเป็นศูนย์ไปก่อนเนาะโอเคค่ะอันนี้จะเป็นสมุดบัญชีเนาะเดี๋ยว
ค่ะได้ จ้ะ
รบกวนพี่ลงนามให้หนูนิดนึงค่ะ
ค่ะ
จะเป็นช่องหมายเลขหนึ่งนะคะ
จ้ะเหลือแอปนะคะยังไม่ได้ทำ
ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะพี่อันนี้เดี๋ยวพี่ตรวจสอบชื่อบัญชีเนาะอันนี้จะเป็นเลขที่บัญชีนะคะชื่อบัญชีนามสกุลถูกต้องนะคะพี่
จ้ะ ค่ะ จ้ะโอเคเรียบร้อย
จ้ะ อันนี้ให้ลูกค้าไว้เลย
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแอปหนูพาทำเนาะของพี่ได้นำบัตรค่างวดมาด้วยไหมคะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
ไม่ได้เอามาเนาะโอเคเดี๋ยวพี่กดเข้าไปเนาะ
จ้ะ
มันก็จะมีเหมือนตรงชำระบิลนะคะพี่
ค่ะ โอเค
จ้ะเราถ้าเกิดว่าเคยใช้ของแบงก์อื่นมันก็คล้ายๆกันนะคะพี่เดี๋ยวลองไปเล่นดูที่บ้านก็ได้เนาะ
ค่ะได้ จ้ะ
โอเคค่ะถ้าเกิดว่ามันจะเป็นตัวเหมือนสแกนแล้วก็ถ้าเกิดว่ารหัสมันถูกต้องค่ะมันก็จะเด้งมาเลยว่าเป็นธนาชาติไดอะค่ะพี่แล้วก็มันจะขึ้นชื่อนามสกุลให้เราเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือกดชำระได้เลยถ้าเกิดว่าชำระผ่านแอป ที เอ็ม บี อะค่ะก็คือเอ่อเข้าระบบเลยค่ะพี่ปกติชำระเซเว่นมันจะเข้าระบบประมาณสามวันเนาะ
ค่ะ
จ้ะอันนี้ก็คือชำระเลยเข้าไปเลยใช่ค่ะแต่ว่าส่วนตัวใบเสร็จเขาจะจัดส่งให้พี่ที่บ้านอีกรอบหนึ่ง
วันเดียว อ๋อนานไหมคะใบเสร็จจะได้
ใช่ ประมาณสิบห้าวันนะคะพี่
จ้ะ
อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่ว่าไปรษณีย์แถวบ้านเขาส่งส่งไวไหมค่ะบางทีบางทีลูกค้าบางคนนะคะอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เลยแบบช้านิดนึง
อืม จ้ะ อ๋อ
ใช่ค่ะโอเคแต่ว่าของพี่ก็คืออันนี้ก็คือสมมติว่าชำระผ่านแอป
ได้
ที เอ็ม บี มันก็จะเข้าระบบเลยเราไม่ต้องกังวลเนาะเดี๋ยวนะคะ
จ้ะ อ๋อได้
โอเค อันนี้เอกสารเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดของบัญชีเนาะเดี๋ยวหนูให้พี่เอากลับไปอ่าน
ได้
ใช่ค่ะเผื่อสงสัย
อันนี้ให้ลูกค้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่
จ้ะได้
โอเคเอ่ออันนี้รายการเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เอ่อจะมีเหมือนประมาณว่าบางทีอาจจะเป็นสายโทรเข้าจากแบงก์ใหญ่หรือว่าเป็น เอส เอ็ม เอส แจ้งอะค่ะพี่สอบถามความพึงพอใจอะค่ะเดี๋ยวยังไงหนูขอรบกวนขอคะแนนเต็มด้วยนะคะ
ได้
ค่ะถ้าเกิดว่าพี่มีข้อสงสัยร้องเรียนนะคะพี่ก็ตามที่หนูแจ้งเลยเนาะเอ่อที่ call center ของ ที เอ็ม บี นะคะหนึ่งห้าห้าแปดเว็บไซต์ ที เอ็ม บี แบงก์ ดอท คอม หรือว่าจะสะดวกมาติดต่อที่ธนาชาติ ที เอ็ม บี ได้ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็น นำบัตรหนูเนาะกรณีที่ สงสัยหรือว่าสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็คือติดต่อหาหนูได้เลยเบอร์ตามเบอร์นี้
อ๋อ ค่ะได้
จ้ะรายการเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
จ้ะขอบคุณที่ไว้วางใจ ที เอ็ม บี ธนชาตให้เป็นผู้ดูแลลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ